สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Tomcat สิมาฮ้องเพลง ใส่ใจได้แค่มองของ Gx2 เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา มื้อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาฮักกับอ้ายคนนี้ จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะฮักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนินาสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้ายังฮักกัน ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนินาสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้ายังฮักกัน เป็นจังไดครับ ฮ้องจบแล้วม่วนบ่ คันม่วนอย่าลืมกดติดตาม Tomcat หลายๆเด้อ บ๊ายบาย